สวัสดีค่ะทุกคนค่ะใกล้ถึงวันวาเลนไทน์แล้วเนาะ คุณซี่มีสิ่งที่จะบอกรักตัวเองมาแนะนำนะคะวันนี้คุณซี่เพิ่งได้รับเลยนะคะนี่คือคอลลาเจนนะคะคอลลาเจนatomyนะคะซึ่งแบบโหแหวกแนวในวงการมากๆเลยนะคะคอลลาเจนที่สามารถดื่มได้ทุกที่นะคะเพราะอะไรเพราะเราเป็นชนิดน้ำนี่เลยหน้าตาอย่างนี้นะคะกล่องนี้นะกล่องนี้จะมีทั้งหมดนี่เลยแอบให้ดูนี่เลยเปิดออกมาเป็นอย่างนี้แล้วนะคะ14หลอดนะคะแล้วก็เนี้ย1หลอดเนี้ยสามารถเพียงพอต่อ1วันนะคะดื่มแค่1หลอดนะคะ และมีคอลลาเจน ในนี้มากถึงนะคะ 3,270 เลยทีเดียวนะคะนี่เลยนะคะ 3,270 เลยนะคะอันนี้คือได้รับการรับรองเลยนะคะแล้วก็เป็นคอลลาเจนที่แบบดูดซึมชนิดที่ดูดซึมไวที่สุดเลยนะคะเรามีใบรับรองทุกอย่างเลยเดี๋ยวคุณซี่จะแกะนะจะแกะจะทดลองทานให้ดูเลยนะคะ แบบ หูยหน้าตาน่าทานมากยังไงนี่ รสชาติเขาแบบ คุณซี่ลืมเอาขวดที่แบบ <laughs> ที่ใสๆขึ้นมาเนาะไม่มีตรงนี้ไม่มีแก้วที่ใสๆเลย ก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะคะคุณซี่ มีโพสต์ไปแล้วบ้างแล้วนะคะว่าหน้าตาอย่างนี้แล้วก็ข้างในจะเป็นแบบสีแบบออกอย่างนี้เลยลักษณะคล้ายๆอย่างนี้เลยนะคะตอนนี้คุณซี่จะดื่มมันไม่ลืมเอาแก้วใสๆขึ้นมาเนาะ เพื่อนๆก็จะเลยจะไม่เห็นด้านในใช่ไหมคะเดี๋ยวเอาไว้คลิปต่อไปเดี๋ยวจะมาอีกทีนะ <laughs> ลืมนึกถึงตรงนี้เนาะเราจะดื่มเลยไงคุณซี่จะดื่มเลยนะคะคือจะชิมรสชาติให้ดูเลยเนาะ เขาแบบเข้มข้นมากเลยนะเข้มข้นมากๆเลยนะคะ ให้เรารู้เลยว่ารสชาติเปรี้ยวหวานนิดเดียวนะคะเปรี้ยวอมหวานนะคะแล้วก็เป็นรสชาติที่แบบรู้ถึงความเข้มข้นเลยนะคะ แค่วันละ1นี่เลยนะคะแค่วันละ1หลอดนี่เลยนะคะแล้วเราก็แบบ จะช่วยนะคะช่วยแบบทั้งเรื่องกระดูกเนาะแบบคอลลาเจนอ่ะบำรุงกระดูกอยู่แล้วนะคะแล้วก็คอลลาเจนภายในร่างกายของเราจำเป็นเนาะมันจำเป็นที่สำหรับในวัยที่มากกว่า ยิ่งเราอายุมากขึ้นเนาะวัยมากขึ้นอ่ะทำให้คอลลาเจนในโดยปกติธรรมชาติอ่ะลดหายลงไปนะคะเราต้องเติมให้กับร่างกายของเราเพื่อให้ร่างกายเรากลับมานะแข็งแรงยืดหยุ่นดีเหมือนเดิมนะคะนี่เลยคอลลาเจนของatomyนะคะสนใจก็ทักมานะคะนี่เลยนะคะคุณซีมีแล้วนะ